สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลบฉากเขียวนะครับใน Adobe Premiere Pro 2024 นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็เริ่มจากการ Import วิดีโอนะครับที่เป็นวิดีโอที่มีฉากเขียวกับวิดีโอที่เราจะเอาไว้ใช้เป็นพื้นหลังอีกอันหนึ่งนะครับผมพอเราได้วิดีโอเข้ามาในโปรเจกต์แล้วนะครับ ผมจะลากวิดีโอที่มีฉากเขียวนะครับ ลงมาในแท็บ Timeline เพื่อให้มันสร้าง sequence ให้แบบนี้เลยก็ลากวิดีโอพื้นหลังลงมานะครับ ให้มันซ้อนกันแบบนี้นะครับ พอเราลองเล่นดูเราจะเห็นว่ายังมีฉากสีเขียวที่มันบังวิดีโอพื้นหลังเราอยู่ เราจะเอาเอฟเฟกต์นะครับ มาใส่ ส่วนใครหาเมนูเอฟเฟกไม่เจอนะครับ ให้ไปที่เมนู Windows แล้วก็เลือกคำว่า Effect ตามนี้เลย นะครับแท็บ Effect ก็จะขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราไปเลือกที่ Video Effect นะครับ จากนั้นเราก็มองหาเมนู Keying นะครับ แล้วก็เลือก Ultra Key ล่างสุดตรงนี้เลย ลากมาใส่วิดีโอที่เป็นฉากเขียวนะครับ เพื่อเราจะลบฉากเขียวออกนะครับ จากนั้นเราจะไปตั้งค่ากันโดยการเข้าไปที่ Effect Control ใครไม่มีไปที่ Windows แล้วก็เลือก Effect Control ตรงนี้เลย พอได้ Effect Control มาแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็คลิกที่คลิปไทม์ไลน์ด้านล่างหนึ่งที่เพื่อที่จะตัดคลิปนั้นเนาะ แล้วเราจะเห็นแท็บ Effect นะครับ Ultra Key ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ไปเลือกที่ดูสีนะครับ ไปจิ้มที่สีพื้นหลังหรือว่า green screen ของเรา พยายามเลือกจุดที่มันสว่างสว่างหน่อยเนาะ มันจะได้ตัดให้เอี่ยมๆแบบนี้เลย แล้วเราก็ลองเล่นดูนะครับ จะได้ดูว่าตรงไหนที่มันยังตัดไม่ครบเนาะ จะเห็นว่าจะมีเงาบางส่วนนะครับ ในฉากหลังที่มันยังติดมาอยู่นะครับ ยังลบไม่หมดนะฮะ ให้เรากลับเข้าไปที่ Effect Control นะครับ จากนั้นเลือก Matte Generation นะครับผม เราจะเห็นที่ปรับค่าต่างๆนะครับ ให้เราลองไปปรับตรง Tolerance นะครับ แล้วก็ปรับตัวเลขขึ้นดูนะครับ แล้วก็ดูผลลัพธ์เอา อย่างของผมนี่จะดันเป็น100ได้เลยนะครับ ไม่เป็นไร อีกอันนึงที่เราจะปรับได้ก็คือ Pedestal ตรงนี้นะครับ ของผมก็ลอง ปรับไปที่ 100 ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าเงาต่างๆ ที่มันยังหลงเหลืออยู่ก็หายลงไปเยอะนะครับ ทำให้พื้นหลังเรานี่ชัดขึ้นนะครับ ถ้าใครยังรู้สึกว่ามันยังลบไม่หมดนะครับ ให้เราไปดูตรง Matte Clean Up นะครับ แล้วก็ลองปรับค่าต่างๆ ขึ้นขึ้นลงลงดู แล้วก็ดูผลลัพธ์ในจอ Preview ได้เลยเนาะ ตรงไหนที่มันปรับแล้วดูดีขึ้นเราก็ลองปรับไปได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเราอยากจะปรับตัววิดีโอนะครับ ขยับไปมาเราก็ไปปรับที่ position ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือจะกด toggle animation ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะกำหนดเวลานะครับ จะให้มันเคลื่อนไหวเนาะ สมมติ ผมตั้งไว้ตรงจุดนี้ จะให้มันขยับไปนะครับ ตามที่วิดีโอแพนไปด้วยเนาะ แล้วกำหนด position ให้เขาขยับไปเลยนะครับ ตาม keyframe ที่เราตั้งค่าเลยเห็นไหม แบบนี้ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะพอเราตั้งค่าหรือว่ากำหนดอะไรของวิดีโอของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ไป Export วิดีโอนะครับ ที่เมนู Export ด้านบนได้เลย คลิก Export แล้วก็เลือก Location นะครับ จะเป็นที่อยู่ที่เราจะเซฟไฟล์ไว้นะครับผม ผมก็เลือกไว้ใน Desktop มันจะได้หาได้ง่ายดี แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ของเราได้เลย แล้วก็กด เซฟไปเลยนะครับ จากนั้นก็กด Export ด้านล่างขวามือได้เลยนะครับ แล้วก็รอมัน Export จนเสร็จนะครับผม แล้วก็ได้วิดีโอมาแบบนี้เลย ใครอยากให้สอนทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ